สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ สามวันแล้วครับ สามวันแล้วครับที่ท้องฟ้าเป็นแบบนี้ ไม่เห็นแสงอาทิตย์ฝนก็ตกทั้งคืนครับจอแจจอแจทั้งคืนครับ ท้องฟ้าปิดตั้งแต่ สามวันแล้วนะครับ ใบทุเรียนก็ ไม่ได้สังเคราะห์แสงนะครับ ไม่ได้สังเคราะห์แสง นะ เลยไม่ได้มีการกักทรงกักโศกอะไรเลยครับ ตั้งท่าจะแทงยอดอย่างเดียว นี่ขนาดหน้าหนาวนะครับนี่ ผลยังไม่หมดนะครับ ผลยังไม่หมด บรรยากาศก็จะดูเฉอะแฉะนะครับ เฉอะแฉะเหมือนหน้าฝน ดูต้นนี้ครับ แตกยอดดีมากๆยอดยาวดีนะครับ สวยงาม ยอดสวย ต้นพืชก็ได้ประโยชน์ครับ หญ้าก็ ตัดวันนี้พรุ่งนี้งอกนะครับ อันนี้ก็จะเจอ แมลงปีกแข็งตัวดำๆครับเล่นงาน แต่นกจิบไม่ค่อยมีอะไรรบกวนเท่าไหร่นะครับ นกจิบปลูกเป็นคู่แข่งหมอนทองนะครับ เดิมที กระปัดกระแป๊ดครับพอปลูกเป็นคู่แข่งปุ๊บเนี่ย งามซะอย่างนั้น ดูบรรยากาศยามเช้าครับ ก็ไม่เช้าแล้วสายๆแล้วครับแปดโมงแล้วครับ ท้องฟ้ายังเต็มไปด้วยน้ำอยู่ครับ ท้องฟ้ายังเต็มไปด้วยน้ำอยู่เลย มาแวะดูต้นนี้ คราวที่แล้วดูเหมือนจะเป็นตุ่มตาดอกนะครับ เจอฝนเข้าไปมันจะ เปลี่ยนแปลงไหม เป็นตาดอกนะครับดูแลทางแล้ว ตุ่มตาดอกครับ มีแซมแซมมานะครับ แซมแซมมา ก็ จาก ตุ่มตาขาวๆจะกลายเป็นตาดำเลยครับ เจอฝนทุกวันเลยตอนนี้สามสี่วันติดแล้ว เขาก็มีแววอยู่นะครับเนี่ย เนี่ยชัดเจนเลยนะ ตาดอกชัดเจนเลยครับ แต่มันไม่ยอมใสไม่ยอมขาว มันดำเลย ใช่นะครับ ดำเลยฮะ แทนที่จะ ถ้ามีแดดสักสองวันเนี่ย เขาก็จะเปลี่ยนเป็นตาดอกชัดเจน อากิ หมา เอามาจากพยัคฆภูมิวิสัยมหาสารคามครับ หมามาไกลครับ หมาวัดครับหมาวัด บรรยากาศครับ มันก็จะเจอะแฉะหน่อย ดูนกจิบครับ ปลายยอดโดนแมลงเล่นงานครับ แตกยอดอย่างดีเลย ปีที่แล้วดอกบานเต็มต้นแล้วติดลูกเดียวครับ แต่ลูกเดียวนั่นคือมันเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับอร่อยมากๆอร่อยมากๆจริง ดูบรรยากาศยามเช้าๆ ทุเรียนบ้านเนิน อันนี้ยัง ตันอยู่ครับตันอยู่ ต้นนี้ห้าปีครับ กระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่นจะสามปีครับ มาโตมางามมาสองปีนี่แหละครับ สามปีแรกนี่อ๋อ ไม่ work นะ สวยงาม ขนุนก็ ไม่มีใครสนใจนะครับชอบกินก็แต่ไม่ชอบปอก ไม่ชอบผ่าไม่ชอบปอก ดูสุกร่วงคาต้นเลยร่วงเลย ดกซะด้วยครับไม่มีคนมาแต่งครับ ไม่มีคนมาแต่งคัดออก ไง นางสาวโม หมาย้ายบ้านครับ หมามันก็มีหัวใจครับย้ายบ้านหนี มันอยู่นี่ จากบ้าน พี่สาว ย้ายบ้านหนีเฉยเลย เพราะคู่นี้ก็เริ่มเป็นคู่ซี้กันนะครับ ก็เลยมาหากัน แล้วก็ไม่กลับ อยู่เลย ดู เพชรดำรง ขนุนเพชรดำรง ไม่ได้แต่งลูกครับ เยอะเลย เพชรดำรงอร่อยครับอร่อยกว่าเพชรราชาครับ เพชรราชาจืดกว่าครับ เพชรราชาจืดกว่าเยอะ สู้เพชรดำรงไม่ได้ครับ ของผมว่าเพชรราชามาปลูกไม่ได้เรื่องเลย สองต้นนี้ก็เพชรดำรงครับอร่อย อร่อยทั้งคู่เลย ของผมน่ะจืดกว่า โอเคครับผมคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวเกินไป คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ